เนมหนึ่งสอง มันเหมือน test ใหม่อะ
<laughs> เหมือนเหมือนเลยเหรอ
โอเคหนึ่งสองสาม test ฮัลโหลจูจูจูฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อ <laughs> map ต่อไป
The kitchen
Kitchen ใครจะได้เป็น
ห้องครัว
<laughs> กำลังเลือกไอ้เหี้ยแปลไทยแปลไทยโคตรเชี่ยเนี่ยกำลังเลือกหมอน เฮ้ยทำไมไม่เป็นกูวะ
อืม เอาเป็นไอ
โอ้ยแม่สาว
อืมเป็นผู้หญิงที่ ใช้ skin ฟรี
อืม
กูใช้ skin ฟรีมาตลอดทาง
กูก็ใช้ skin ฟรีเลย
ไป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 ไอ้ซันอยู่ไหนไอ้ซันจะอยู่นี่ครับพัก
กูกำลังปรับไปด้านอยู่ปรับมุมกล้อง
เอ่อตรงนั้นไปตรงไหนวะ
โอ้ยแสบขา
อ๋อกูรู้แล้วกูละ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
กูลงโต๊ะกูลงลงมานี่ลงมานี่นั่นน่ะแหละ
เออเดี๋ยวค่อยไปแนะนำตัวทีหลัง
ได้ ได้ได้ขึ้นขึ้นมาบนโต๊ะขึ้นมาบนโต๊ะ
ไอสัตว์ทำไมกูขึ้นไม่ได้ นักกระโดด
มามาเอาเอาเอาเร็ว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 
ขึ้นมาแล้วจ้า เอ้ยต้นไม้ตรงนี้อาบได้ปะวะ
นี่แล้วก็
เอ้ยติ้วติ้วติ้วอุ้ยอุ้ยติ้วติ้ว
ใช่มันหายตัวได้ไหมหายตัวได้มามาเร็วเร็วเร็ว
ขึ้น เออมามามา
มันมาได้นะฆาตกรลงมานี่ อย่าอย่าเหี้ยอย่าใกล้
ไอสัตว์กูก็จะแนะนำกูจะเปิดคลิปเลย
เกือบ
ไป
ลงมาฉันรัก
<laughs> ขอบคุณน่าเหี้ยเลย
เอ้ยแต่อย่างน้อยกูว่ามีที่ซ่อนนะเป็นซอกสมุดเล็กๆที่หวังว่า
เหรอ มีได้วยเหรอ
ใช่
เอาว่าไงกูเจอมึงแล้วแอบอยู่หลังสมุดดิเจอมึงแล้ว โผล่หน้าออกมาดิโผล่หน้ามาหน่อย
น้องหัวหน้า
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่กูเห็นแล้วกูเห็นมึงแล้วเดี๋ยวกูซูมเดี๋ยวกูซูมให้เดี๋ยวกูซูมให้ เดี๋ยวกูลงไปหามึง อุ๊ยอะไรอ่ะไอ้ชุลมุนกันเลยข้างล่างไอ้ชุลมุนกันเลยข้างล่างเนี่ย
ระวังเด้อ แล้วแปลไทยดูคนกำลังชมมัน
กำลังชมมัน สวัสดีจ้า
ไม่รู้แหละ
เปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิปโอ้ยหัวหลุดหัวหลุด เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะเมื่อกี้ เสียง โอ้ยแสบขาพลิกโดน อ้าวหาย
อยู่ด้านบน
เอ้ามาอยู่ได้มาทำไมอ่ะ
เห็นไหม
ไม่เห็น อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว หนังสือการ์ตูนไหนวะ
การ์ตูน
เฮ้ยมึงมึงเจอแล้วกูเจอมึงเจอป่ะเลยเดี๋ยวเดี๋ยว มองมองมองนี่นี่นี่ขึ้นไปได้ไงขึ้นไปได้ไงมองงงงงมึงงง
งงง
งงงงงงไอ้ งงงงขึ้นไปได้ไง มึงมึงออกไปไป
ไป
วิฮี
ไปไว้จับกูไม่ได้แล้วมันอยู่ไหน
เออมันอยู่ไหนวะ
มันแต่อยู่ไหน
โอ้ happy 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 ตึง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  สิบเครดิต
ใส่เครดิตเพลงด้วย
ครับเว้ยแทนย่ามึงที่ได้ขึ้นที่หนึ่งวะเย็ดเท่ กูขึ้นที่สองไอ้สัส
มันมีคนชื่อเหมือนกูด้วยว่ะ
ใครวะ
ใครก็ไม่รู้ โอ้โห
ชื่ออะไร
และเงินและเงินกูเงินกูแม่งเรียงกันเลยหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง ไหนวะแพนย่า
มันมีคนชื่อเหมือนกูอยู่เห็นไหมล่ะ
แพง
คือก็ตัวพีเหมือนกันเลย
แพงเลยนะ
และสี่ตัว แล้วเลขมันก็สี่ตัวเหมือนกันด้วยเอ้ยอย่าบอกด้วยว่า
โอ้ ฟ้าแฝด
ดีดี
ชิบหายละ
โอ้ยเกือบโดนมึงอ่ะ
น้องสาวคนนี้ เราจะไม่บอกนะเราชอบผู้หญิงหรือผู้ชายไอ้ติ้วห้ามบอกนะ ไอ้ชอบไอ้ติ้วบอกกูยังไม่รู้เลย
เอ้ย คุณครับ
เพราะนี่คือความลับ เพื่อนกูทุกคนอ่ะเขารู้หมดเว้ยยกเว้นมึง เฮ้ยกูจำได้ที่แอบตรงนี้เราแอบตรงไหนวะ
เห็น
นี่นี่ไอ้กล่องไอ้กล่องพยาบาลอะ
มันเนียนมากเลยนะเห็นไหม
อะไรนะ
เออใช่ใช่ไปมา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 
เออไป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  ไฮ โหรอสักครู่มึงเล่นมึงเล่นตรงไหนอะ ท่าทางอะ ทำไมกูเล่นไม่ได้
มันมีให้เปิดร้านค้าอยู่มันมีให้ซื้อของอยู่
โอ้โหซื้อของเลยไม่มีตังค์จ้ะ ไม่มีตังค์ เอา
อ้าว เอ้า
ออกเกมเฉย ไว้กูได้ที่สองแพนย่าอยู่ไหนวะว่าแพนย่าพังพัง
หายาก
พังพัง
ทำไมชื่อมันเหมือนกูยังวะ
ไม่รู้มึงเหรอเรื่องแพนย่าไม่ได้เป็น
เออเอ้ย
อี จมพรปากกูไปไหน จะ สมพร
เก๋อยู่ไหน
มึงต้อง มึงต้องกราบกูกูอ่ะคือเทพเจ้า
เก๋อยู่ไหน
ไอ้ติ้วมึง
เก๋ทำไมเขาอยู่ไหน
ติ้วติ้วมึงรักเพื่อนมึงไหมมึงรักมึงรักตัดต่อมึงไหมมึง มึงรักตัดต่อมึงไหม
ยื
เฮ้ยกูจำว่าตรงนี้แอบตรงไหนได้แป๊บนึงนะ กูจำได้แป๊บนึง กูต้องไปหาก่อน
แกอยู่ไหน
อ๋อ
ความแค้นของฉันจะไปหาแก
มึงหากูไม่เจอแล้วกัน ตกใจไม่น้อยตกใจไม่น้อย
ไอ้สัส
มึงเจอ
เมื่อกูจะกั้นไอแม่ง อยากกับกูเป็นนกพิราบ
เก้า เจ็ด
หก
อ้าว เจ็ดครั้งอ่ะสี่สามสอง
สองหนึ่ง
หนึ่งศูนย์
อ่าฮะ
อ่า
จ้า
กูอยู่ข้างล่างตอนนี้ เฮ้ยกูอยู่ข้างบนนี่กูเห็นมึงไปทำอะไรตรงเครื่องติดเงินอ่ะ
นั่นแหละกูไปเจอคนสองคน คิดเหรอว่ากูจะไม่รู้
อ๋อ
อยู่ด้านล่างใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า มึงลงไปข้างล่างแล้วมึงลงไปข้างล่างแล้วมึงกำลังไปหน้าประตูมึงเดินมาทางขวา
อยู่ไหน
หนึ่ง <laughs> มึงมึงเข้าไปตรงซอกประตู มึงกดวาร์ปมา มึงไม่ขึ้นวาร์ปมึงไปตรงกลมๆสีดำๆมึงวาร์ปไปตรงขวดเบียร์มึงเข้าไปตรงซอกเบียร์ชั้นหนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ตกใจตก
ที่ซ่อนมันซับซ้อนจังวะ
ตกใจตกใจ ตกใจไม่น้อย งงสิมึงเหี้ยอยู่ไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะหาย สัตว์นั่นยังไงออกมาแล้ว ลงเอ้ยใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะใครวะนั่นอ่ะ ไม่ใช่มึงนี่วะ อยู่ไหนวะ ไอ้หายแล้ววะ อยู่ไหนเนี่ย เหี้ยเดี๋ยวเพื่อนมันกระโดด
เบียร์ใช่ไหม
ฮะ
เบียร์ที่มันเป็นกระป๋องหรือเป็นขวด
เป็นขวดตอนแรกกูเห็นมึงเดินเข้าไปในขวด
อ้าว ก็มีอยู่ที่เดียวอะ ที่กูนึกได้อะนะ ถ้าไม่ใช่กูจะร้องไห้หรือ
กูอยู่ตรงขวดเป๊ปซี่อ่ะมึงไม่เห็นกูเหรอ
ขวดเป๊ปซี่ฮะ
มันมันไม่รู้กูมันเป๊ปซี่หรือโค้กวะมันดำๆอ่ะข้างๆข้างๆไอ้ตรงเบียร์แล้วกูจะพูดทำเหี้ยอะไรวะ ข้างๆโคมไฟอ่ะ กูดูดิมึงจะหามึงมึงจะหากูเจอไหม
ของไฟ อ๋อกูพอรู้แล้วไอ้เฮ้ยมันนี่ไม่นางแต่กูขอกินหญิงก่อน
ดูดิมึงจะหากู มึงมึงมึง
มานี่ไม่นาง
กระโดดทำไมกระโดดตรงนั้นทำไมอ่ะกระโดดตรงนั้นทำไมอ่ะ
มามะไม่นางไหมฉันกินเดี๋ยวนี้
กระโดดตรงนั้นทำไมอ่ะอายุสิบเอ็ดนาทีเลยไอ้สัตว์
เกาะผู้หญิงกินไหม
เกาะผู้หญิงกิน
ฉันไม่ใช่แมงดา
เขาไม่แต่เกาะผู้ชาย
ฉันไม่ใช่แมงดา กูไม่ใช่แมงดา
แมงดา วิ่งวิ่งวิ่งรันบอยรัน วิ่งวิ่ง
เออกูมีสกิล
เอ้ยไปเข้ามาตรงขวดน้ำสีม่วงอ่ะเข้าไปทำไมตรงนั้นอ่ะ ออกมาทำไมตรงขวดเบียร์ออกมาทำไมออกมาทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ออกมาทำไมออกมาทำไมอ่ะ
นี่เลยอยู่ เฮ้ย
เป็นอะไร กูยืนมองมึงอยู่ตรงขวดเบียร์ตลอดเลยนะมึงไม่เห็นกูจริงๆเหรอ
เฮ้ยวะ มองไม่เห็นมึงเลย
ตาเสือชิบหายไอ้ที่มึงกำลังไล่คนอยู่เลยนะกูเห็นว่ามึงกำลังไล่ใครอยู่ไอ้เหี้ย วิ่ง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  หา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 กระโดดเข้าไปหากูแล้วโอ้เสียดายกูไม่ได้อยู่ชั้นนั้น
อี
หายเจอนะน้อง
อีไหนวะ อีสัสเหลือเวลาไม่ถึงนาทีแล้ว
เหลือห้าสิบเก้าวิแล้วนะจ้าน้องๆรีบหานะน้อง
ไหน ผมมาเสือ จะตุยตูดแก
มึงมึงรู้บ้านกูหรือยังไอ้สัส เรียบหายไปไหนแล้ววะ
ไอ้
หายไอ้เนี่ยหาไม่เจอแล้ว ที่จริงแล้ว
เงินแล้วกัน
อะไรนะ
เก็บเงินแล้วกัน
<laughs> ที่จริงแล้วมันเป็นแผนซ้อนแผนฉันแอบอยู่ในกรงกระถางต้นไม้เลยล่ะ
กูไม่ได้
ข้างๆเครื่องคิดเงินอะ
อ๋อ
<laughs> วิ่งวิ่งวิ่งตาแตกตาแตกหาหาหา มาเลยจ้ามาเลยจ้ายืนดูกูรอมึงอยู่เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย เอ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วกูเห็นมึงแล้ว ลงเลยจ้า Last Christmas I give you my heart เย้หมดเวลาแล้ว อ่อนว่ะ กูกูบิดมึงอะ กูแอบอยู่ตรงนั้นนานแล้วตั้งแต่แรกด้วยซ้ำอะตรงนั้นอะมึงเดินผ่านกูหลายรอบด้วย ทำไมกูไม่เป็นอีกแล้ววะกูไม่ได้เป็นแน่เลยเขาเนี่ย โอ้กูไม่ได้เป็น
เอาเป็นไง
บลิกเหรอมันอ่านว่าบิกหรือบลิกบิ๊กเหรอไอ้บิ๊กมันไม่อ่านแบบนี้เหรอ บิ๊ก ไอ้ตรงนี้เราไปแอบกันตรงไหนวะตอนนั้นอะที่เราไปแอบกันอะ
เหมือนจำอ้ากูล่วง จำได้ว่าแถวๆชั้นหนังสือนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วไป
ไปชั้นหนังสือเหมือนเดิมแต่ว่าเอ่อ
เราลงไปที่ชั้นสามลงไปที่ชั้นสามเลย
ทันแล้วจ้ะ
ลงลงเลยลงเลยลงชั้นเนี้ยชั้นเนี้ยชั้นเนี้ย
ชั้นไหนชั้น
ชั้นสุดท้ายเออ นี่คืออะไรวะวิดีโอเกม
ไอ้เกมสมัยก่อนเลย
อืม หายาก
ที่บอกกู
ไอ้เหี้ยเครื่องบันทึกเสียงกูเหลือห้าเจ็ดแล้ว
อ้าว มันหาย
เฮ้ยตรงนั้นมันมี
อ๋อมันอยู่
มึงมึงตรงนั้นมันมีตู้ด้วยว่ะเอ๊ะตรงนั้นแม่งเนียนกว่าไอ้สัส ไอ้ตรงตู้กับข้าวตรงนั้นน่ะนั่นน่ะ ตรงที่เราเอ้ย
แต่มันสา มันสามารถเข้าไปได้นะเลย
ไม่หมายถึงข้างบนอ่ะ มันอยู่ข้างบนเลยอ่ะเดี๋ยวกูส่งไปให้ดู
แต่
ไอ้ที่อยู่ไหนวะ ไอ้สัตว์อยู่ดีโผล่ลงมาวงแตกจ้า ตัวใครตัวไอ้เหี้ยมัน ชิบหายแล้ว
ยัง
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างบน
อยู่ด้านบนเหรอ
ไป กูลงแล้ว
มาวะ ว้าว
โบเลยเหรอไอ้เหี้ยโบเลย ตัว วงแตกแล้วจ้า เป็นไงมันอยู่ไหนมึงมึงล่อมันยัง
กูไม่รอดกูแตก
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกูโดนแน่เลยสัตว์ กูโดนแน่ไอ้เหี้ย
เหี้ยศพกูไม่เลยเลย
ไอ้สัส
อ๋อศพกูหาย
มึงมึงอยู่จนกับกูจนวินาทีสุดท้ายจริงๆ ไอ้เหี้ยไม่มีคนแอบตรงนี้ว่ะ เฮ้ยกูแอบด้วย นี่ ถ้ามันมาตรงเนี้ย กูก็จะมาทางนี้เว้ย ไอ้ ไม่เห็นกูแน่นอน
มึงมึงมารอดมาก
ชิว
จะไม่ได้เออ อีกสองคนหาเจอ
ฮ่า
กูเล่นเก้า
หวงเหวย
กูเล่น
หวงเหวย
เก้าหนึ่งหนึ่ง คุณแม่เก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยอืม
กับนายวันวันเอ้ยกูก็คุ้นๆนะกูกำลังยี่สิบเนี่ย
สิบเอ็ดนาที
ขอกูเป็นมั่งเถอะ กูยังไม่เคยเป็นเลยเนี่ย กูเป็นแต่ผู้เอาชีวิตรอดอ่ะ yes นี่ไงกูเป็นแล้ว
เขาว่าปากมึงแล้ว
ตากูแล้วดวงกูวันนี้พวกมึงตาย
ข่าวก่อนก็บอกให้กูเป็นคราวนี้มึงเป็นบ้างแล้วทำไมกูกระโดดไม่หยุดเลย เอ้ย
มึง
มันเป็นอะไร
ไม่มึงต้องกดตรงปุ่มไอ้รูปโรบอกมันจะหาย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวเยาะเย้ยเยาะเย้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไม่ตัดต่อให้แม่งอะ
เออ
ไม่ตัด
แอบอ่ะ
มึงรักมึงรักคนตัดต่อเปล่าสามสี่สิบเก้าเหรียญเอง ได้เวลาออกล่า ดื้อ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 แป๊บนึงนะขาใครอ่ะขาใครอ่ะแป๊บนึงนะขาใครอ่ะขาขาใครนะ ตายหนึ่งตายหนึ่งเอ้
ตาย
ตรงนี้จ้ะ เออเออนั่นแหละเสร็จกู กูเห็นนะเมื่อกี้กูเห็นนะ หายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่นี่เอง ไปไหนนะจ๊ะ หนีบอกพ้นดอก
มันกำลังเล่นของมึงอยู่
ฮันแน่ฮันแน่ตายสองตายสอง
ยันโลกเนี่ย
เดือดแล้วเดือดเดือดนะ อย่าให้เห็นนะ กูว่ามันต้องอยู่กล่องสวิตเซอร์แลนด์แน่เลยเฮียเนี่ยแม่งต้องหาขี้อะไรที่มันเล็กๆใหญ่ๆอ่ะ
กูกูไม่ได้อยู่ที่นั่นอ่ะ
เดี๋ยวกูซูมแป๊บแป๊บนึงนะ ดื้อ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 อ้าวใครกระโดดอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นนะเห็นนะใครกระโดดตรงนั้นน่ะ อันนี้สวัสดี
มึงไม่เห็นจริงๆดิ
อืม
มึงผ่านกูมาแล้วนะมึงไม่เห็นกูจริงดิ
เดี๋ยวกูไปเก็บไอ้คนนั้นก่อนแป๊บนึง
ตรงนั้นไม่มีหรอก
อันน่าอยู่ตรงยางรถเหรอ เพลินเลยนะเพลินเลยนะตรงนั้นน่ะเฮ้ยใครโผล่มาจากรางกล่องวะไปดูดิ กูเห็นอะไรแป๊บๆตรงรางกล่อง อืมแล้วไปตาฝาด ขอเก็บ
เออนั่นแหละ
<laughs> แล้วกูจะขึ้นไปไงน่ะ แล้วกูจะขึ้นไปไงน่ะ ขึ้นไม่ได้
ก็มา
นี่ไงคือได้ละ
ก็มามาดิครับ บอกโอ้
แค่ผม
กูไม่รอท้าเลยกู
ผมแค่ถ้าเราฆ่าไอ้นี่ได้ถือว่าภารกิจคอมพลีทแล้วนะครับ ว่าเราฆ่าไอ้นี่ได้นะครับ ไม่มีเออยอมยอมยอมแพ้ละ วู้ นี่ <laughs> ไอ้ติ้วมึงเจอน้ำนมกูเป็นไงล่ะ
มีทางตาย
โอเคปิดคลิป เตี้ยวปิดคลิปเลย